เห็นมานานได้
ตาเอ ตาเอตาเอ ตาเอ ตาเอ baby baby baby
เรื่องได้ไหน
อ่ะเพิ่นหิวนะเพิ่นกัดมือข่อยนี่เก้ยเก้ย
เรื่องได้ไหน
ลูกปลาร้าได้นี่ชีโตพุ่นน่ะ อืม หืมหืม หืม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 เฮ้ยช่างได้ช่างได้อยากเตะได้มันเก่งแท้ๆเก่งแท้ๆเฮ้ยเก่งแท้ๆน้อยๆนี่ เก่งแท้ๆนะเอ้ยน่าจะสั่งแท้ๆ
ป้อนเขาก่อนป้อนเขาก่อนก็ที่สอง
เฮ้ยสั่งดิ
อืมหนัก
ของคนน้อยอะ
ตัวสิ่งป้าเลย
มากระทินข่อยป้ามาเป็นพวงเลย เห็นบ๊อบเนี่ย นี่มาเบิ่งเอื้อยข่อยล่างพักล่างหญ้าที่เฮ็ดลาบซีน
เราย่อยเยื่อลั่น
อ้าล่ะมักพริกป่นเขาขั่วเฮา
เอาก็คั่วเอา
มักพริกป่นเด้
เอาที่คนก็คั่วเอา
โอ้ยมักพริกอันนี้ฮะตั้งบ่แซ่บ
เอามัดเดียวพอแล้ว
ต้มเพียเด้อพี่น้อง ต้มเพีย
เอาบ่ต้อง บ่ต้องล่างเลยล่างแล้วมันชีนั่นบ่ได้นะ
เน่า
อือเขาบ่ได้แป้งมันอีได้เอามัดเดียวพอ
สิเฮ็ดจุตับ อืม มาเบิ่งตับในล่างมันเป็นสีแนวนี้เด้อพี่น้อง อืม พ่อใหญ่เพชรจะมาเบิ่งตับนี่ ซีนกับซีนสัน ตับสดๆ
อ่าโถ กล้วยกล้วยยังก็จะมาเคี่ยใหญ่อย่างนั้นเดี๋ยวนะพี่น้อง สองเครือใหญ่เลยสองสองเครือใหญ่ๆแต่กล้องน้ำมันตัวนี้มันก็คือว่าเนาะมันออกขาวๆเตอร์ๆแล้วเนาะ อ่ะเฮ็ดหยังนะครับที่รักจ๋า
เฮ็ดกับข้าวซอยปลาร้า
โอ้ยตับพี่น้องเลย โอ้ยมีเพลงพร้อมพี่น้อง บรรยากาศเงี้ยลุงเปิ้ลเดี๋ยวนี้สุดยอดเลย ผมบอกฮุงว่าบ่ได้เกิดบอกฮุงต่ำแม่เลย
เออบริอึดเลย อยากตำยังได้ตำโลด
อืม
ซื้อเครื่องมาแล้วก็ตำ
อืมเอา ถ้าเพิ่นเห็นว่าผัวมาเพิ่นไปจ่ายมาไว้ให้เลยพี่น้อง <laughs>
แต่เจ้าผัวใหม่
พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิพิมพ์หยอกกันเนาะว่า ย่านสาวมันแววทับพงบ่ยังขำมาอีกแล้วเนาะ <laughs>
เอามาแล้ว
ก่อนก่อนมาเอาอีหลาเขาไปโรงเรียนพี่น้องเลย
บ่เอาจังได้เฮาสิไปรังเกียจเขายังเข้ากับคน
เอฟซี มันบ่เข้าใจข่อยข่อยยังบอกว่าข่อยก็ต้องรอสิ่งที่ข่อยพร้อมแล้วข่อยก็สิไปเองบ่ ต้องคิดนำข่อยขอบคุณในหลายความห่วงใยพี่น้อง ข่อยพร้อมข่อยก็มาข่อยบอกอ้าวพอดีเอ้าคนมหาชัยโทรมา เอาพี่น้อง อันนั้นเจ้าลวกบ่
ลวก ลวกดำๆมาเนี่ยมันเป็นตะขี้เดียด
เอ อ ขูดออกทันได้บ่
พูดนะมันดำตะขี้เดียดโพด มันหนา
อืม มันหนาอันเป็นเนื้อควายเด้อพี่น้องบ่แม่นเนื้องัว
จ้าเต็มบดเสือข่อย
อันนั้นมาเพิ่งเอามาให้เพิ่นเลยนะเพิ่นบอกว่าเอาเสียมาให้ข่อยมันเนี่ยก็กระเป๋าข่อยก็ใหญ่ให้เงินใส่ได้สองตัวของเพิ่นน่ะทางข่อยก็ย่างผู้ละสองตัว เฮ็ดจั่งใดอันนี้นะ
โอ้ก็สิซอยลาบจะหน่อย
อืม ขูดจั่งซั้นน่ะพี่น้อง ขูดออกได้ส่ำนี้ติแม่
อืมจากนั้น
มันหนาเนาะ
อืม
ซี้นงามเนาะ
สดสด
อืมพี่น้อง โอ้ธรรมชาติดี โอ้ยซี้นแม่สวยฮะ ลาบดิบนำเด้อแม่เด้อ จักหน่อย
โอ้ยทั้งสิจูทั้งสิลาบมันก็โพดซะดอก
บ่ บ่จักกัน
เออ
สามบ่วงก็พอ อืมอยากกินนั่นลาบดิบนำ
ป้ากูกับป้าเนี่ยนกกูจะได้ผัวใหม่
จับให้ผงก่อนวะ
อืมต้นกูเบื่อ
โอ้สดดีนี่ ซี้นงาม
เพียซะเลยอันนี้ปลาเราเห็ดแจ่วเพียเริ่มหมดเบิดหรอกเอาเลยเอาตัวนี้เลย
อืม
ผมแซ่บเหรอวะ
โอ้ยแจ่วเพียใส่เลย เอาเอาเออเอาใส่เข้าไป
นี่ อืม
อืมโอ
เขาขัวขัว้ไม่ไหม้เลยดูดิ
ย หอมเหมือนกัน
อืม
ในเพียน่ะปรุงไปแล้วเนาะปลาร้าเนาะ
ปรุงกับมันพอดอกเขาต้องเอาใส่อีก
อืม
เพราะว่าเอาเพียมันจืดๆ
เออ ใส่หอม
เอาใบมะกรูดให้คอยแน่ละ โอ้เป็นงัวโอ้ไม่โอ้โหเป็นงัว
โอ้ทำไมเม็ดมันใหญ่จังเลย
ตาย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 ของคอยซื้อมาใหม่แล้ว
แป้งนัวเม็ดใหญ่มากอยู่แล้ว
เม็ดน้อยไม่คอยซื้อมาเลย
ซอยผัก อืมขอโทษแมงวันได้ไหมน้องเด้อ
อืมวันไรเลย
มัน มันมาตอมมา ของสด อืม บ้า <laughs> เอาบัดทีนี้ อืม
มามาอันน้ำปลามา
โอ้ยหอมอ่ะ
นี่ละของแท้
อืม ค่อยจานหน่อยครับพ่อ
ผักเสริมนะ
โอ้ยใบ
เอามาใส่
กูเนี่ยบ่ได้เอิ้น
ว่าล่ะเอาน้ำปลาไม่ค่อย กูจะออกจากต้น
อืม
มองนะต้นมักไงเนาะ
แม่น
เมื่อไปเก็บเมื่อกินนะเด้อ
อืมต้นบักใหญ่เลยนะแม่เนาะ
เมื่อเก็บเมื่อนำ
อืม
โหลดเลย
อันละ โอ้ยคักขนาด ใส่น้ำปลา เออ
มาเด้อมากินลาบ
มาเด้อหำเด้อ กินร้านใหม่ไปซิมรูปมัน
เอา
มาหัวก็มาเมื่อนี้แหละ อืม อ
เป็นือะไร
มขมดีอ่ะ ป่าให้จังหน่อย
ขมขนาดบ่
อืม สุดยอดพี่น้องพอ พี่น้องมาเรียบร้อยโอ้โหสุดยอดครับผม เมนูวันนี้สุดยอดมาก จัดเต็มขอโทษแมงวันในพี่น้องเบิ่งผักจัดเต็มเลยพี่น้องเลย โอ้ยขักอีดีว่ะ น้องมาบัดนี้
มามาพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน ลาบซีนจุตับแม่มันนะ
โอ้ยข่อยสร้างไว้วันบ่ได้เอามันมาจี
เออแมงวัน
อืมสั่งบัตร
ติดนี่
นี่
เป็นโน่นี่ยังวะ คือเป็นตะขี้เดียด
สวัสดี
เบิ่งเบิ่ง
แท้
ครับพี่น้อง
ไปเอานะมาติดก่อนเด้อพี่น้องสบายดีเด้อ
เออครับครับเอา
เป็นยังไม่เป็นอะไร
เอากระดาษมาติด
เอา
เอาอีแม่นั่งข้างล่างก็ได้จะมา
เงินก่อน
เอา
นั่งกลาง
แล้วจิตห้อนบ่นะ
ตอนดอก
ได้เถอะ
อืม มาพี่น้องไหม
เขาก็แข็งๆเนาะทั้งลาบทั้งจุลาบดิบลาบสุก
อืม อ่า
เอาลาก็อาบน้ำ
เอาละเอาละพูดไปทางแล้ว
ต้องกินก่อนโลดป่ะจ๊ะ
อืม
เราก็ยังไม่ได้กินเข่าวะ
อืม
เอามามาลาบชิ้น
เข้าเจ้าเฮ้ย
พักขมับ ไปกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาก็เกินนั่น
อืม
นั่งลิ้นนะเดียว
อืมเห็นแล้ว
อืม ลูกจะได้เฮงวันนี่
อืม
คนมันจะนั่งเก่งเลย
อ้าวนี่มาโจมนี่
อืม ไม่นั่งไกล
ใช่จะได้
อืมนั่งนี่
เป็นกว้างบ่ล่ะ
โอ้เดี๋ยวเราอยู่ห่มสบายนะ
เห็นอยู่
เย็นเด้
เย็นสบายนะ
มาได้พี่น้อง
เล็กๆนี่ แมงฮุกมาพี่อีกบาทฮุกไปฮุกมา อืม
พะโลนอยู่บัดขึ้นสอดแก้
อืม รุ่นกับลูกคน
ยำนั่งคุณยังบ่แดดไหม
อืมอย่าดอกกินกินไม่ได้ดอกเอาบ่
อืม
เขาจาน
ประเดี๋ยวคือบ่ไปใกล้ๆนี่อ่อนมาหน่อยนึงว่ามันไม่ได้ได้ปานนั้นแม่กินข้าว ไปแล้วไปกินบ่ทัน
กินนี่หมดมือแล้วไม่เอาหรอก
ไม่กินเดี๋ยวก็แล้ว
ปิ้งปลาได้ไหม
กินข้าวน้อย
โคตรแซ่บเลย ข้าวคนหน่อย
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อข้าวสิ้น มาลาบสิ้น
มาแล้ว
อืม
มาแบบถาวรนะบ่เมื่อละ
อืมมาอยู่พี่แล้วเช้าไปแล้ว
เดี๋ยว
ผู้ป่วยเสียชีวิต
อืม เอาเราเราลูกสาวเราเดี๋ยวหนึ่ง
นิดหน่อยเขาหาเงินนะ
อืม
ผู้คนดูแลเสียชีวิตแล้ว
อืม
ได้มรดกตกทอดแล้วมาแล้วบัดนะ
อืม
อืม
ว่าเขาจะจักแสนละ นูนมาค่ะ จนตายคามือ
ผู้เราดูแลเนาะ
อืม
ผู้ดูแลก่อนหันตายแล้ว
อืม
เราไปอยู่ในบ่อนใหม่อีกไปอยู่บ่อนใหม่ก็ก็ตายอีก
ก่อน ปาด
เบิ่งจนตาย
ปาดแล้วก็
อืม
จนว่าเพิ่นฮักหมดแล้วแม่มันรุ่นนั้นน่ะ
นะ ก็คือคนเดียวแล้วก็เลยบุญแล้วเบิ่งผู้เฒ่า
ครับ
แล้วได้เงินก้อนอีกนะแม่เขาใหายเรานะ
อืม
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 เหตุงานไปเบิ่งผู้เฒ่าเลี้ยงผู้เฒ่าคนป่วยพี่น้อง
อืมอยู่ไทย
อืมถ้าเห็นเฮือนใกล้กันนี่แหละ อยู่ไทยแล้วไปอยู่สิบกว่าปีแล้วไป หรือว่าเบิ่งซะ
ตอนมัน ตอนไปกรุงเทพผมเคยไปเรียนเล่าแม่นน่ะ
หากับมานี่มาก็สิอยู่เลยบ่ไปเลยบัดนี้
เขาไปแล้วแม่ได้เงินก้อนเด้
อ่ะหาเงินจนได้เฮือน หาเงินมาผัวเห็ดเฮือน ผัวเห็ดหน้าอยู่บ้านเมียไปหาเงิน
แล้วเรามาไงไปเห็นงานรับจ้างเป็นคนไทยเขาเบิ่งเอา
อืม อืม
อืม
ถ้าบ่อดบ่ทนกันสิได้บ่
แม่น
อืม เก็บกรรมฮะ
เงินเราเป็นล้าน
จริงเนาะ
อืม เป็นบเลี้ยงผู้เฒ่าเงินเดือนสองหมื่นสามหมื่นนะ
เราหาเงินผู้เดียวล่ะ
อืม บัดนี้คนแบบประหยัดมัธยัสถ์ไปบ่ชื่อยัง
มันซื้อยังกินอยู่นะฮะ
คนประหยัด
มียังซื้อจักอย่าง
อืม
ของไทยของซอยสิปูสิแบ่งของยังกันอยู่นะหันกับบ้านเพิ่นหมด
สุดยอดเลยชาวชินนะนะ
แล้วเงินมาก็ยังเข้ากระเป๋าหมด
อืม
อืม มันจะไปซื้อยัง
ในอยู่ในกินก็กินเจ้านายเหมือนเนาะ
ครูว่าสัมพยาบาลพยาบาลยังเห็ดบ่สำเรา
แม่น
อืม ผู้ป่วยนั้น คันเห็นพยาบาลมาเห็ดจังตีว่าเห็ดมือนะ อืม ท่านทักษิณจะมานี่เราไปอยู่หึงเราจ้างคนมาเห็ดเบิ่งหายมือละหกร้อย
อื ม
เรามายามถูกค่าละมือสองมือ
เขาหักเราเขาซอยให้ได้ไอเพชรที่บอกหักจูนคนเนาะ
อืม แล้วก็เลี้ยงกัน แต่ลูกเขายังไม่ได้เบิ่งป่านนั้นเนาะกันที่เรา
แม่น
นะเบิ่งพอเบิ่งแม่เขา เต็มมุกเต็มใจเห็ด
ยัง อืมประหลาดมากครับ
มามามา
คนมันก็เบิ่งแล้วมั้ง
แซ่บแซ่บ ลาบสิ้นแซ่บเลย อืมแซ่บลำพีอ่ะ
นี่ พากันไปนอนอยู่ใช่ไหมล่ะ สองตัวไปใช่ไหมล่ะ
แซ่บเลยอืมขม
กำลัง
แซ่บ
ผมเพียนนั่นน่ะ
อืมขมเพี้ย
อืม นั่งเหมือนแบบ
สุดใจเผ็ดมาปัดในเด้อแมงวันเขียวขอโทษขออภัย
อืม พักกินตามกันพี่น้อง เอากินไม่เอา
อืม
หลาบมันแซ่บแซ่บเลย
กล้องเจ้ามันสิเดินอยู่บ่
อืม
มันหนักตัดแต่กล้องห่างนี่
เออจักน้อยลูกจักน้อย
อะไรเจ้าย่างไปเบิ่งกล้องเขาเดี๋ยวอยู่บ่เบิ่งซะก่อนอืม
อืม มันเด็กไปได้ช่วงเหรอฮะ
เวลามันยังเดินบ่
อืมยังเดินอยู่
เออโอเค
อืมเอาไปจังหน่อย
เดี๋ยวยังก็ได้ห้านาที
เอาจังไงกับไปแล้ว
อืม
ทักใจนะทึกใจเลยเนี่ยเดี๋ยวกินเนี่ยเนี่ย
ให้ถึกใจ
นี่
เออ
ลุงบ่ได้กินเนาะแล้วไปไหน
สามคุณปอดมันนะ
โอ้
เดี๋ยวมันก็มาเล็ม
งัวบ้านเฮาให้แซ่บแล้ว
อ่า
อยู่ข้างคุณไม่แต่งัวพันธุ์ งัวทางนี้แซ่บเด้องัวบ้าน
งอกี่ปอ
อืม งัวมากระโดน
อืม นั่นคืองูมักกะโดน
ผมกับผมของแท้เลย
อืม
พวกเขาลืมมาสอบพวกเขามา
อืมขมเพชรเนี่ยเนี่ยอะไรเพชร
เพชรเพชร
อืม
แซ่บอยู่
อ่ะ
มันเพชรเขาขัวเขาขัวใหม่ไม่รู้แซ่บอ่ะ
อืม
มันหอม
ไว้ใส่กระปุกแม่น
มันหอม
ไว้แบบนั้นมันอย่างนั้น ความหอมมันก็เฮย
ลูกสาวเพิ่นนั่นเขาห้องมิจัดเลยได้นั่น
อืมไก่นั่นก็จะได้หอมเชย
ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่มานานค่ะ
ได้มือถือ
อยู่หอม
ในมือถือไผ
อืม
คือมีเน็ต
อืม
อืมอืมอันเอี้ยเพิ่นโหลดนั่นไว้ให้เด้
เออโลการ์ตูนนะ
อืม
เออนั่นแหละมันอยู่ได้นั่นแหละ
อืม
ไปเล่นบัดบัดมือเริ่มวัน
ลิ้น ลิ้นลี่มันจริงเนี่ยบางทีเนาะ
มันมันเอื้อยลี่ๆเด้อ
ฮะ
คุณลุงเด้อเฮ็ดในน้องฮะ
ว่า
อืม
ทิ้งมันทิ้งใจมันเอาโทรศัพท์มันถูกแล้ว
อืม
อืมแบบว่าเพิ่นโหลดอันการ์ตูนแบบไม่ได้เครื่องไว้ให้
ว่าให้มีหน้าที่อาบน้ำใช้เสื้อผ้าให้เลย
บ่มีเน็ตก็เบิ่งได้อะนะ
ย่างขิง
ให้ทอดหมูคือให้ทอดหมูไว้ให้น้องกินเป็นเพียนเด้อ
อืม
อืม
มันก็อยู่ในหัน
บ่ได้เบิ่ง
จนใหม่มองเอาไปกินเลยดำบุกมือถึงซื้อ
อืมอืม
อืม
ลืมเข้า
ทอดเนื้อหมูน่ะ
อืม
มาให้เขาอ่อนห้าอยู่เลย ทั้งที่นั่งนั่นนะ
อืม
ลืมต้องย้ำดูดู
มัน มันนั่นมันต้องย้ำ
อืมต้องย้ำ
ใจนี่อยู่กับโทรศัพท์แล้วเดี๋ยวนี้
อืม
คุยกับหมู่กับพวกเขา
เพินมันมันคุยลินเถอะนะเกม
อืม
มันคุยกับไพ่ดอกลินเกมหัวกับเกม เกมยังแหละผลิตนะ
พวกอย่างมานั่งลุงนี่เก่งหลายอย่างเลย
โหลดไม่น้องโหลดแมว
อืมเพิ่นโหลดทิมไว้อะ ไว้ให้น้องเล่นไหมแต่บ่มีเน็ตก็เล่นได้ไหมพี่น้อง
อืม
แม่เฮาน่ะบ่เข้าใจเฮาเฮาน่ะเขาไปเรียนภาษาอังกฤษ ภาษาจีนมันว่า
อืม
เฮาเรียนกับเพื่อนเฮา อ้าว ว่าแต่เฮาเรียนโทรศัพท์ไร้สาระมันว่าอืมมาให้บ่เข้าใจเฮา
อืมไปเล่นกับหมู่เพิ่นด้วยนั่นการ์ตูนตัวอีหยังดอก
อืมเพิ่นมาเพิ่นพ้องป้า
เห็นอยู่ตอนเล่นนำเพิ่นน่ะ
อืม บ่เข้าใจเฮาเลย
เอา
เอาละพี่น้องพอแล้ว
เอา ไม่ต้องยิ้มแล้วบัดนี้
มันแมงวัน
มันแมงวัน
อ๋อคนบอกถึงโทรศัพท์นี่เป็นประโยชน์อย่าเรียนภาษากับอะไรเนี่ยเรียนในโทรศัพท์ก็เป็นเขาบอกคน
อืม
อย่าไปให้เรียนในอื่นนะ
อันนี้อายฟังเบิ่ง
แต่พอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
อ่ะบ๊ายบายพี่น้อง
เฮ้ยบาย
อืม
มาบ๊ายบายกันจ้าไปบอกกินน้ำยังบ่ได้สบายดีเลยอืม
เป็นยังดอกบัดมืออืม
มามามาเอามา เฮ้ยเกินโอ้
เฮ็ดเนาะ